สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารและคุณครูในสังกัดสพป.ปัตตานีเขต 2 ของเรานะครับสน.เข้ามาวันนี้เข้ามาเพื่อขอบคุณในการให้ความร่วมมือของทุกท่านนะครับ ในการตอบแบบติดตามนะครับ การใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ซึ่งสน.ได้ใช้คู่มือเล่มนี้นะครับ เป็นคู่มือหลักสูตรต้านทุจริตศึกษานะครับ หากว่าหลักฐานใด ๆ ที่ยังไม่สมบูรณ์ก็ขอให้ปรับปรุงนะครับดำเนินการปรับปรุงไปตามระยะนะครับ แล้วค่อยคุยกันต่อนะครับ ในเรื่องของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ ครับหลักสูตรเล่มนี้เลยล่ะครับ คู่มือหลักสูตรนะครับ ที่สน.หยิบขึ้นมา เพื่อจะ สร้างเครื่องมือนะครับ ที่ให้ทางโรงเรียนได้ร่วมกันตอบมานะครับ เพื่อจะได้เป็นหลักฐาน การปฏิบัติงานของพวกเราว่าทำงานอย่างมีขั้นตอนมีหลักการนะครับสน.ได้ไปประชุมเชิงปฏิบัติการมานะครับ ระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีทำให้รู้ว่าสน.กลับมาเนี่ยในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่ก็มีผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับความโปร่งใสแล้วนะครับ แต่สน.ณัฐกิตติ์จะอยู่เคียงคู่กับทางโรงเรียนของเราในส่วนของโรงเรียนสุจริตนะครับ และก็หลักสูตรต้านทุจริตศึกษานะครับ ในการไปประชุมครั้งนี้ก็ได้รับทราบนะครับ เกี่ยวกับหลักปฏิบัตินะครับ และก็กลับมาศึกษาคู่มือหลายเล่มเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้น ตอนนี้คือจุดเริ่มต้นแต่ทุกอย่างที่ทำขอให้ทุกท่านทราบไว้ว่าสน.ทำด้วยความเต็มใจ ขอให้ทุกท่านเต็มใจและร่วมมือกัน งานของเราจะสำเร็จทุกๆงานเลยครับ ตรงนี้คือรายการที่ไปอบรมซึ่งมีอยู่หลากหลาย เนื้อหาด้วยกัน แต่เนื้อหาหลักๆที่เราจะมาจับมือกันทำในส่วนของโรงเรียนสุจริตนะครับ ซึ่งสน.ธีตาได้ดำเนินการไว้ก่อนแล้วนั้น คิดว่าไปได้เยอะแล้วทีเดียวนะครับ จากที่สน.สังเกต การในการปฏิบัติงานร่วมกันตั้งแต่ภาคเรียนที่ผ่านมานะครับสน.เพิ่งรับงานแต่ก็เรียนรู้และย้อนอดีต ดูจากแฟ้มงานของท่านสน.ธีตาด้วยนะครับ ไม่ได้ว่ามานับหนึ่งใหม่ซะทีเดียวต้องขอขอบคุณคุณพี่ธีตาเป็นอย่างยิ่งครับ ตรงนี้เป็นหนังสือที่ทำให้สน.ได้ไปรับความรู้นะครับ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีโรงแรมไดมอนด์นะครับ กลับมาเราไม่ได้นิ่งเฉยครับ เราออกหนังสือจากสำนักงานเขตพื้นที่ หลังจากที่สร้างเครื่องมือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ที่ทุกท่านได้ตอบมาจากทุกๆโรงเรียนทั้ง 115 โรงนะครับ เป็นเรื่องการกำกับติดตามการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาสพป.ปัตตานีเขต 2 นั่นเองนะครับ ลงนามด้วยท่านรองอัศนะคำเจริญนะครับ เป็นที่ปรึกษาหลักของกลุ่มนิเทศของเรานะครับ ซึ่งเครื่องมือสน.ได้ดู แนวทางจากเล่ม คู่มือหลักสูตร และก็มาสร้างด้วย Google Form นะครับ ออกเป็น QR Code ให้ทางโรงเรียนได้ตอบตรงประเด็นตามประเด็นติดตามทั้ง 115 โรงนะครับ เต็มใจและร่วมใจกันตอบมานะครับ ส่วนที่ 1 หรือตอนที่ 1 ก็เป็นข้อมูลทั่วไปนะครับ ต้องขอขอบคุณที่ทุกท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ประเด็นการกำกับติดตามนะครับ ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการหลักสูตรนะครับ ซึ่งมีหัวข้อประเมิน ซึ่งท่านได้ตอบมาพร้อมหลักฐานอ้างอิงนะครับ ประเด็นที่ 2 เป็นแนวทางการนำหลักสูตรไปใช้นะครับ ประเด็นที่ 3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้หลักสูตรต้านทุจริตนะครับ ซึ่งท่านก็ได้ให้ข้อมูลมาเป็นอย่างดีพร้อมเช็คหลักฐานอ้างอิงมาด้วยนะครับ และประเด็นสุดท้ายคือคุณภาพผู้เรียนนะครับ ตรงนี้ ท่านได้พิมพ์คำตอบมาคิดจำนวนนักเรียนพร้อม คิดร้อยละมาด้วยนะครับ และตอนที่ 3 จุดเด่น ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ ตรงนี้เป็นประเด็นเพิ่มเติมที่เราร่วมกันปรึกษาหารือครับ เพื่อการพัฒนานะครับ ทีนี้เรามาดูเครื่องมือกันหน่อยหนึ่งนะครับ เครื่องมือเนี่ยสน.ใช้ Google Drive นะครับของเมลสพท.ที่เราเปิดดิฟกันนะครับ ใช้อย่างคุ้มค่าเลยตอนนี้ สามารถเก็บข้อมูลได้มากมายนะครับ ไม่เต็มกันง่ายๆว่าอย่างนั้นนะครับ นี่คือเครื่องมือนะครับ สร้างไว้อยู่ใน Google Drive นะครับ เป็นแบบ กำกับติดตามการใช้หลักสูตร ต้านทุจริตนะครับ ซึ่งสน.ได้สร้าง โดยอิงเครื่องมือจาก คู่มือหลักสูตรนะครับ ที่หยิบโชว์ตั้งแต่ตอนต้น ไม่ได้เดินสเปะสปะนะครับ เราเดินไปด้วยกันอย่างมั่นใจ และคิดว่าคงจะไม่ผิดเป้าหมาย ว่าด้วยความโปร่งใสในระดับสถานศึกษานะครับ ฝากความหวังไว้กับท่านผู้บริหารคุณครูบุคลากรทุกท่านด้วย หากมีโอกาส จะลงเยี่ยมในสถานศึกษานะครับ อาจจะไปในรูปแบบของคณะกรรมการนะครับ หรือจะเป็นอนุกรรมการนะครับ แต่ว่าศึกษานิเทศประจำกลุ่มโรงเรียนคงจะได้รับข้อมูลจากการสรุปจากสน.ณัฐกิจนะครับ แล้วเราจะคุยด้วยกันไปด้วยกัน นะครับ ปรึกษาหารือกันนะครับ การติดตามครั้งนี้ 4 ประเด็นหลักนะครับ ตรงนี้ข้อมูลเข้ามาแล้ว ตอบกันเข้ามาแล้วทั้ง 115 โรง สน.เลยเข้าไปดู ที่การตอบกลับนะครับ 115 เต็มๆนะครับ ขอบคุณที่ตอบกันมาตามเวลานะครับ ข้อมูลสรุปเบื้องต้น ก็จะทำให้เรานั้นได้เห็นข้อมูลคำตอบที่เป็นรูปของแผนภูมิ แต่ก็ความละเอียด คงจะสู้มนุษย์เราไม่ได้นะครับ ในการมาทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์กันต่อไป ก็ตรงนี้ดูคร่าวๆนะครับ ข้อมูลบางอย่างพอดูตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าอะไรบ้างที่ยังไม่ถูกต้อง 100% ก็จะได้เป็นหลักการหรือหลักฐานในการปรับปรุงต่อไปนะครับ อันนี้คือข้อมูลภาพรวม ซึ่งข้อมูลในการตอบแบบ Google Form เนี่ยสน.สามารถเข้าไปดูรายโรงได้ด้วย แต่ดูภาพรวมก็ได้ด้วยนะครับ แต่ยังไงก็จะสรุปเป็นรายโรงจากการตอบของท่าน เพื่อจะนำข้อมูลเหล่านั้นมาปรับปรุงพัฒนา โรงเรียนสุจริตของเรานะครับ โครงการ ชื่อยาวแต่เราจะจำสั้นๆว่าโรงเรียนสุจริตนะครับ และโดยเฉพาะการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษานะครับ ของเราคงจะอยู่ในรูปแบบเดียวกัน ซึ่งจะปรึกษาหารือกันเป็นระยะต่อไปนะครับ ตรงนี้คือแบบติดตาม แยกราย รายที่ 115 นะครับ ขออนุญาตทางโรงเรียนนะครับ เพื่อจะได้เห็นว่าการทำงานโดยใช้ แอปของ Google นั้นมีประโยชน์มาก อยากให้ทางโรงเรียนได้นำไปใช้ ในการปฏิบัติงานด้วยนะครับ ในการจัดเก็บข้อมูลต่างๆ ท่านจะทำงานได้ง่าย แต่ไม่ใช่ว่าจะ ไม่ใช้การติดตาม face to face ซะทีเดียวนะครับ อันนี้คือเร่งด่วน สน.เก็บข้อมูล 115 โรงมาในสถานการณ์ที่ไม่ธรรมดา อยู่ในช่วงโควิด หากขับรถไปคงจะไม่ทั่วถึงและเก็บข้อมูลไม่ทัน ดังนั้นจึงใช้วิธีการนี้ก่อนนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะจัดสรร เวลานะครับ ลงไปติดตาม ได้พูดคุยได้ดูหลักฐานที่แท้จริงได้แนะนำกันว่าจะปรับปรุงพัฒนาอย่างไรนะครับ แต่ตอนนี้ ขอเก็บข้อมูลในรูปแบบออนไลน์ก่อนนะครับ ตอนนี้ข้อมูลมาอยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่เรียบร้อยทั้ง 115 โรง ได้มีการจัด ระบบระเบียบข้อมูลนะครับ เพื่อนำไปสู่การสรุปเป็นรูปเล่มของสำนักงานเขตพื้นที่ และฝากความหวังไว้ที่โรงเรียนว่าสิ่งที่ตอบมาแล้วนั้นอยากให้ท่านเตรียมความพร้อมในการรายงานรูปเล่ม ตามประเด็นนะครับ ของสถานศึกษาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อรองรับการติดตามนะครับ แต่สิ่งที่ท่านตอบมาแล้วนั้นไม่สูญเปล่าแน่นอน เพราะว่าสน.จัดเก็บใส่โฟลเดอร์ตามกลุ่มโรงเรียนทั้ง 9 กลุ่มโรงเรียนนะครับ ข้างในแต่ละกลุ่มโรงเรียนก็จะมีทุกโรงเรียน ที่อยู่ในกลุ่มของท่าน ถูกเซฟไว้นะครับคำตอบทุกคำตอบ ถูกเก็บไว้ในรูปของ PDF นะครับ ได้ถูกดาวน์โหลดลงมาจาก Google Form ที่ท่านตอบเข้ามานะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าทั้ง 115 โรง ไม่ได้ถูกทิ้งไปไหนนะครับ ตรงนี้สน.เข้าไปดูในส่วนของ Google Sheet ด้วยนะครับ ว่าแต่ละโรงนั้นตอบเข้ามา ลำดับที่ 1 ถึง 115 มีรายละเอียดอย่างไงนะครับ และต่อจากนี้ไปก็คือการนำข้อมูลจากแต่ละโรงนะครับ รายโรงนะครับ มาสรุป เป็น รายงานสรุป โรงหนึ่งก็ใช้ กระดาษประมาณ 3 หน้ากระดาษ A4 นะครับ และ รวมเป็นรูปเล่มของสำนักงานเขตพื้นที่ต่อไปนะครับ เพื่อจะได้ทำเป็นข้อมูลสารสนเทศเผยแพร่ และนำข้อมูลไปพัฒนางานกันต่อไปนะครับ
ยังไงก็รายละเอียดต่างๆสน.จะนำเสนอแล้วก็ให้เราได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ ส่วนการอธิบายหรือว่าการทำความเข้าใจเพิ่มเติมนั้นอาจจะมาในรูปคลิปและจะจัดอบรมในรูป on demand ก็คือออกมาในรูปของคลิป YouTube ต่างๆ ท่านเรียนรู้และอาจจะมีแบบประเมินแบบทดสอบในรูปแบบของ Google Form นะครับ แล้วก็ท่านจะได้รับวุฒิบัตร ในการเรียนรู้ด้วยนะครับ ตอนนี้สน.กำลังออกแบบอยู่นะครับ ยังไงก็สู้ๆไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ